สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปที่บ้านแม่ลำไยนะครับ แม่ลำไยนี่เพิ่นก็มีเลขติดเลขคำนวณนะครับบ่เคยพลาดนะครับสิเป็นยังไงกับฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับที่เป็นไงตามไปฟังนำกันพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับพร้อมแล้วสวัสดีครับ แม่ลำไยครับ
จ้า
เออ
หวัดดีจ้า
เออเออเอาเป็นจั่งใดสบายดีบ่ซุมื้อนี้
สบายดี
บ่ได้มาถามหลายงวดแล้วยากจักหน่อย
หยีผาคือเก่า หยีผาคือเก่าเหรอ
อยู่กับคือเก่าล่ะติ
เออ
ก็ดีแล้วล่ะสำบายอยู่บ่เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพแข็งแรงอยู่ก็ดีแล้วล่ะเป็นได้โชคดีบ่หั่น
เอาก็ยังว่าซื้อเลขบ่กลับ <laughs> ซื้อแต่ศูนย์สองศูนย์สาม
เออ เออ
กับเก้าสิบแปดสิบ
แม่เลขซื้อใส่ศูนย์
อ่ะ ซื้อเท่านี้ล่ะ
คือบ่กลับวะ
ซื้อ เอาก็บ่กลับแล้ว
กันกลับกันกันว่ากลับมันก็กันนี่สิล่ะมันเสียดายคือหยังนี่กันออกมาเนาะเออมันนี่ก็คือกันนั่นล่ะ
เออ
<laughs> บ่ถือคือกันนั่นล่ะ
มา เออ
แล่นแต่นำเลขผู้อื่นแล้วก็
ก็ว่ามันออกไปแล้วเนาะเลขสามมันศูนย์นั่นก็ได้
เออ เออที่จริงก็เป็นซั่นล่ะมันมันคนก็ว่ามันออกไปแล้ว มันสิมาออกง่ายแหม
อืม
แท้ที่จริงมันออกมาอีกแล้วคือเก่าเนาะ
อ่ะ
คือเลขกันเจ็ดสองนี่แหม
อืม
ออกตั้งมาสองเที่ย
อืมเป็นแต่ไหน
เอาเป็นสิอันงวดนี้เป็นให้ท่านปันไปต่องวดไป
เอ้ยมันกระจอกระจันแล้วว่าท่านได้ฝันแล้วเนาะ
ที่มันก็สองคืนสามคืนแล้วเนาะลางเที่ย
เออ
มันต้องงวดนะคันฝันก็แบ่งปันเอ็ม
บ่
ซี นำนำแหน่
มันก็สิรออันเครื่องเครื่องผุนที่มันจังฝัน
เออ
แน่มันจังนั่นอันนี้มันว่าท่านใด
มันก็ใหม่ๆเนาะ
มันว่าท่านใดไก่มันมัน
เออ มันก็คือว่าน่ะผู้ใดก็บ่ใครฝันเด้ทั้งมันก็แต่ละคนก็เมาน้ำน้ำเลขกันเนาะเดี๋ยวก็ซื้อบ่ถูกเดี๋ยวก็ซื้อบ่กลับไปสิแหม
ซื้อ ซื้อบ่ถือก็ก็เสียลมณ์แน่ก็เสียความรู้สึกแน่นั่นแล้วล่ะบัดนี้ทั้งเมียบ่ทันได้เศร้ามันเลยบ่ฝัน
เออ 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 ทั้งเมาคืนจังหน่อยเนาะคืนเลขอ่าสิถามเรื่องเลขติดเลขคำนวณเท่าเด้
เป็นไงล่ะ เออบ่คุณเลขติดนั่นมันมีอยู่
เออ
เออเลขติด
บ่เคยพลาดเป็นบ่ตะเก่า
บ่
เออคือสุดก่อนนั้นก็เคยเอาไปลงของแม่ลำไยนี่ก็
อืม
ลงสองงวดก็ถือสองงวดอยู่ดิจน เอฟซีถามหาเพิ่นละ
ถือกอยู่
แต่ว่างวดที่สามนี่ เจ้าเอาเลข
คู่คู่สองโตนั่น
วิธีใหม่ สองตัวมันก็เลยบ่ถือ
แล้วถือ
ก็เลยบ่ได้เอาอีกก็บากันอยู่หลายงวดอยู่บัดนี้ก็เลยคิดได้คิดพ้อคิดอย่างว่าถามอีกกันไหม ติดมากตลอดคือเขาหั่นบ่ เลขสี่ตัวนี่
ติด
ติดมาปีเห็นบ่
ติด ติดหมดปีปีหนึ่งนี่
อืม
มันสิผิดอยู่เที่ยหนึ่ง
อืม
มันสิผิดอยู่เที่ยหนึ่ง
เท่านั้น โอ้
ปีหนึ่ง ว่าซั่น
ปีนี้ ผิดไป
ปีนี้มันผิดแล้ว
เอออันที่ว่าฟังนี่ผิดตั้งแต่ต้นปีเห็นบ่
<laughs> เออมันผิดเออ
<laughs> โอ้ก็แต่ว่ามันติดมาคักเลยเนาะ
เออ มันติดคักอยู่แต่ว่ามันหึงอัน เฮาจับใส่บ่ถือ
จะไปกันบ่ถือแต่ว่ามันมันออกนำกันมาเลขสี่ตัวนี่
เออ มันห้วยเบิ่งมันออกศูนย์ห้าน่ะเนาะ
เออ
เลขมันมีอัน มีศูนย์มีหนึ่ง
เออ
แล้วก็มีหกมีห้า
เออ
อ่ะบัดนี้ก็ซื้อตั้งแต่ห้าสิบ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 
เออ เออ
เออ ซื้อแต่ห้าสิบ
เออ
มันหัน งวดก่อนนั่น
เมื่อก่อนมันมันออกหนึ่งหกที่บ่
เออบัดนี้งวดนี้ งวดนี้มันมีสองกับอันสาม แล้วก็กับอันแปดกับเก้าบัดนี้แล้วก็เลยฝันว่าผู้เฒ่านั่นมาฮ้องขึ้น
เออ
เลขงวดนี้มันมีศูนย์มันมีศูนย์มีศูนย์
เออ
เออบัดนี้ก็เลยซื้อศูนย์สองศูนย์สาม แปดสิบเก้าสิบ
โอ้ซื้อใส่เลขสี่ตัวนี้
ซื้อสี่ตัวตัวนี้
แต่วางบ่กลับแม่นบ่โอ้ยเสียดายเนาะเสียดาย
บ่กลับ
เอาบัดนี้มีหยังได้กว่าบัดนี้
ก็มีอัน นี่ล่ะมีมีเจ็ดมีแปดมีสี่มีสามนี่ล่ะ
อืม มีเจ็ดมีแปดมีสี่มีสามมันมันเป็นเลขสองแถวเนาะ
อืม
แถวใต้แถวเทิงเนาะ
แต่ว่า มันสิมีผู้มาบอกอยู่ว่าเลขอัน มา
เออ
เออ
แต่ว่าบัดนี้บ่บ่ทันมีแม่นบ่
บ่มันมันมันบ่ทันได้ใกล้
เออ ให้เอาแต่เลขคำนวณไปก่อนเนาะสี่ตัวไปก่อน
มันนั่นมันมันบ่ทันได้ใกล้
เออมันไง
เออ กับกับเจ้าของฝันทบกันกับเขามาบอกแหม
อืม
เออ
เอาเลขเลขคำนวณนี่สี่ตัวนี่ มันออกนำกันได้แม่นบ่
มันก็ไปนำกันได้นั่นแหล้ว
ไปนำกันได้ แต่ว่าแต่ว่าคันได้ยินว่าแต่กี้ว่าคันซื้อเลขบ่มีในสี่ตัวนี้บ่ต้องซื้อ
<laughs> เออ
บ่ถูกแม่นบ่โอ้ยคันจังซั่นมัน
เออมันบ่ถือบ่บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
เออมันก็
อืม
คันบ่มีในสี่ตัวแม่นเลขดังมาเฮาก็บ่ได้ซื้อเด้
บ่
คันว่าจังซั่นแหม
เออ
เออ
อันคันมันออกเลขคู่นั่นติ
เออ
อยู่ในนี่เก้าเก้ามันก็บ่ออก
เออ
หนึ่งหนึ่งก็บ่ออก สองสองก็บ่บ่ออกเด้อ
เออเพราะว่า
เออคันคันมันออกคู่
คันคันเลขออกคู่นี่เลขเลขเก่งเลขคำนวณผิดเด้
ฮะ
เพราะว่ามันมันบ่อยากเป็นเลขคู่นี่แหม
เออ
เออ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเพิ่นสิว่านั่นเห็น ครับกะเลขแม่ลำไยนะครับเลขคำนวณบ่เคยพลาด เพิ่นให้มาแล้วนะงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกก็มีเลขอยู่เลขเจ็ดเลขแปดแถวบนนะครับแถวล่างก็มีเลขสี่เลขสามนะครับ เป็นเลขติดบ่เคยพลาดนะครับ
บ่บ่
ถ้าบ่มีในนี่ไม่ต้องซื้อเนาะ
บ่
ครับ <laughs> ก็เป็นนี่แหละครับเลขของแม่ลำไยที่เราถือมาตลอดปีนะครับ ครับแต่ว่าว่าคงสิเห็นแล้วนะครับ คันมันเป็นจังซี่มันก็ซื้อได้ง่ายอยู่เด้ล่ะ สี่ตัวมันก็ก็บ่หลาย แต่ว่าในสี่ตัวนี้แม่ลำไยคิดมักตัวใดตัวใดตัวหนึ่งบ่ ในนี่
มันมันเลขออกวันนี้หยังบ่
เรียกว่าหยังติ
อืม บ่ทันได้รู้จักวัน เลขมันสิออก
อันนี้ก็ ก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
เออ
คันออกวันนี้ เอาตามเลขวันติ
ถ้าว่า ก็ก็ ก็บ่ตามตามก็แม่น
อืม
บ่ตามก็แม่น เพราะว่ามันมีสูตรของมันอยู่
อืม
อืม
เลขออกวันจันทร์อันนี้ เลขวันจันทร์
วันจันทร์
คิดที่ว่าติดตัวใด มักตัวใดนั่น เดี๋ยว
สิว่าตัวใดล่ะ มันมันบ่ทันได้
บ่มีตัวเน้นแม่นบ่ ในสี่ตัวนี้ เนาะ เป็นนั้นว่าในตอนนี้เอาเป็นสี่ไปแล้วก็เนาะ
มันมันบ่ทันได้ฝัน
ว่าท่านได้ฝัน
มันบ่ทันได้ฝันมันเลยบ่ทันได้เทียบกันได้จั่งซี้แหม
เออ เออ คันแม่นฝันนี่
อืม
โค้งที่ท้ายจังว่ากันเนาะ
เออ
<laughs> ที่ว่าถามโค้งสุดท้ายอยู่
คันฝันคือมันหั้นนี
เออ เออ่
มีไงเฒ่านี่ฮ้องคักฮ้องแหน่
โอ้ยเสียดายเนาะ บอกกันคักโพด
มีศูนย์
เออ
ศูนย์หยังก็บ่อั่นนั่นเดะว่าศูนย์หยังก็บ่เว้าต่อไปแหม
เออ ให้ว่าบอกศูนย์ตัวเดียว
เออบอก
เฮาก็มาจับใส่เลขสี่ตัวนี่มันก็ถือตัวเนาะ
ก็จับสี่ใส่สี่ตัวนี่ล่ะ
จับใส่ที่เสียวดี
ก็แปดสิบเก้าสิบ กับอืมศูนย์สามศูนย์สองเท่านั้นแหละ
เออพอบ่กลับบัดนี้
บ่
เลยบ่ได้ว่าน่าเสียดายเนาะ
เออ
<laughs>
นั่นล่ะ
นั่นล่ะกันเว้น โค้งสุดท้ายกันฝันก็สิมาตามอีกอยู่
เออ
ให้ตามได้เด้อ <laughs> เพราะว่า
เออ
<laughs> ใกล้ๆเพิ่นละแต่ว่าอันนี้เอาเอาเลขสี่ตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันแม่นซ้ำนี่ก็สมมติว่า มีเลขดังมาเรื่องเฮาฝันได้บ่มีในนี่
เออ
บ่ต้องซื้อแม่นบ่
คันคันมันดังมาเขาเด่นมาตัวใดก็คือเอาใส่
เอาใส่นี่เลยแม่นบ่
ซุมนี้เลยล่ะ
ครับก็แม่ลำไยเราก็วางซั่นแหละครับเรายืนยันนะครับก็ ในไทยที่สุดนี้ก็สิ ในท้ายคลิปนี้นะครับกับเลขแม่ลำไยนะครับเลขคำนวณไม่เคยพลาดให้มาแล้วงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนะครับ เลขคำนวณแล้วก็ให้มีเลขเจ็ดเลขแปด เลขสี่เลขสามนะครับ เลขติดไม่เคยพลาดนะครับ
บ่บ่เคยพลาด
ถ้าไม่มีในนี่ไม่ต้องซื้อระวังสั่นนะครับ
อืม
ครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อแม่ลำไยที่ให้แนวทางให้แก่ เอฟ ซี ได้มีให้มีโชคมีลาภนำนะครับ
สาธุ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สาธุ
ครับ ครับขอให้ได้คือความตั้งใจเนาะ
ยังว่า ความตั้งใจอยู่
ครับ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 